ค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ โรงเรียนบ้านภูเขาทอง วันนี้นะคะ อยู่กับคุณครูฉ๊ะ อรยานะคะ ครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านได้เลยค่ะ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ณอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ อ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังที่ได้ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันแล้ว นักเรียนอ่านกันได้ไหมคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ